ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดเดินเข้าไปนะคะ ที่ เจดีย์หินหินทรายนะคะ เราเดินเข้ามาจากประตูฝั่งด้านหน้าก็จะประมาณ ห้าร้อย เมตรประมาณนั้นค่ะ ก็จะเข้ามาที่ตัว ของ จุดที่เป็นไฮไลท์นะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องนุ่น
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เจดีย์หินทรายนะคะ วัดป่ากุงนะคะ
ค่ะ หรือว่าชื่อเต็มๆนะคะ วัดประชาคมวนาราม ตั้งอยู่อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ ซึ่ง เจดีย์หินทรายหรือวัดป่ากุงนี้นะคะทำมาจากหินทรายธรรมชาติ ซึ่งมีความสวยงามนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวศาสนสถานที่สำคัญในจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อเลยทีเดียวนะคะ
นะคะ
แล้วก็จำลองแบบนะคะมาจากบุโรพุทโธประเทศอินโดนีเซียค่ะ
โอเค งั้นเราไปดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ
ใช
ค่ะ แล้ว
แล้วก็
่ค่ะ
ก็จุดถ่ายรูปสวยๆนะคะ
ใช่นะคะ
ที่แนะนำว่าควรจะต้องมาถ่ายไปเลยค่ะ
โอเคไปเลย
อันนี้คือด้านในนะคะ ถ่ายออกมาจะสวยมากนะคะ ข้างบนคนถ่ายก็ต้องขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วก็ส่องลงไปหาคนที่ อยู่ด้านล่าง มันจะออกมาเป็นแบบภาพสวยมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ สวยมาก ขอขอขาตั้งกล้องได้ไหมคะ เพราะว่าจะไปถ่ายตรงนั้นสามคน เอาขาตั้งกล้องขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> ไม่ถึง มันไม่ถึง
ต้อง ทำไมไม่ยื่นขาเขาออกอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เออ
ยืดขาเข้ามา
เอาขาเขา ทำไมต้องทำขาให้มันเหมือนขาเจ้าของกล้องด้วย
<laughs> สูงใช่ไหมอันที่พูดคือสูงใช่ไหม
แรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเกือบซวย เกือบแขนเสื้อ ดูเซ็กไปเกี่ยวกับตะขอ
เรามาลุ้นกันว่าเราจะ ได้ขาตั้งกล้องไหม เอ๊
ทำอะไรคะ จุดถ่ายรูปที่สวยงามนะคะ
อะไร
เอายัง
โอเค
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บึงพระลานชัยนะคะ
มัน
<chuckles>
เรามาชมหอโหวดนะคะที่เพิ่งสร้างใหม่นะคะหอ
ค่ะ
ค่ะ
ชมเมือง
อ
ของร้อยเอ็ด
ค่ะของ
ื
ค่ะ
ร้อยเอ็ด
ม
ค่ะ
จุดถ่ายรูปที่ใหม่นะคะของร้อยเอ็ด
อืม
เพิ่งสร้างเสร็จ
ใช่ค่ะแต่
ได้ไม่นานใช่ไหมคะ
ค่ะเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยค่ะแต่ว่าเผอิญวันนี้
อือฮึ
มันปิ
ปิ ด
ด เข้าไม่ได
แปว
ใช
<laughs>
่
้
อดเลย
ปกติเขาจะให้ขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็ชมวิวข้างบนด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เราอุตส่าห์ตั้งใจมาเนาะ ดูสาวๆกลุ่มนี้
อืม
อย่านอกเรื่องสิคะ อย่านอกเรื่อง
<chuckles> คือเรา เอ้า แสดงว่าคนที่เขามานี่คือเขาก็ตั้งใจมาที่ที่เดียวกันนะนี่
เขาก็พลาดเหมือนกันน่ะ
ใช่
แต่ว่าจุด
เพราะว่าอืม
ๆประมาณนั้นค่ะ
อืม
เราก็อยากขึ้นไปข้างบนนะนะ แต่มันขึ้นไปไม่ได้ อืม
เอาไว้วันหลังวันใหม่
เอาไว้รอบ
วันรอบ รอบหลังนะคะ
ใช่ค่ะ
รอบหลังรอบหน้า
จะมาอีกรอบหนึ่ง
เราจะมาพิสูจน์
อืม
ใช
ว่า
่
จุดที่เราเห็นใน ในที่เขาโพสต์ใน ไอ จี ใน เฟซบุ๊ก นะคะใน
อืม
Google บอกที่เขาโพสต์ลงไปน่ะ คือมันเป็นจุดที่น่าหวาดเสียว เพราะมันเป็นกระจก ความความสูงของหอโหวดก็ประมาณสาม
ใช่ค่ะ
ตึกสามสิบชั้นเนาะ
อืมสูงมาก
อืม
อืมสูง
สูง
สูงมาก
มาก
มากค่ะ
เลยค่ะ
แล้วมองจากกระจกลงมามันก็ หวาดเสียว <laughs> อยากขึ้นไปดูเนาะ
ใช่
แบบ
เสียดายนะคะแต่ว่าเราก็คงเก็บได้แค่ภาพนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าหากว่าอยากถ่ายรูปก็แนะนำนะคะ จุดแนะนำก็จะเป็นสะพานข้ามฝั่งไปสวนสาธารณะของบึงพลาญชัย
อืมค่ะ
นะคะ จะสวยนะคะ ถ้าหากว่าอยากเก็บมุมสูงๆ แล้วก็ถ่ายออกมาก็จะเหมือนอ่าอยู่ต่างประเทศเลยนะคะ
อ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเราถ่ายออกมาแล้วมันจะเหมือนอย่างที่ว่า
ืม
คือถ่าย
หรือเปล่า
โอเค
ถ่ายถ่ายใกล้ๆอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะ
นั่นน่า
ได้ค่ะ มันก็จะครึ่งนึงหรือไม่ก็ต้องถ่ายเสยมุมแบบเสยขึ้นไปนะคะ
อืม เราก็จะตัวสูงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปดูกัน
โอเคค่ะไปเจอกันสวัสดีค่ะ
โอเค เย้